สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอยากแนะนำเพื่อนๆเลย กันแดดที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นกันแดดตัวที่พรใช้ทุกวันนะคะ ใช้ทุกวันนะคะ เรามาดูว่าเนื้อของกันแดดเนี้ยมันดียังไงนะคะ คือมันซึม มันไม่วอก ไม่เหนียวนะคะ วิธีการใช้ก็เขย่าเขย่าเขย่านะคะ เปิดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาให้ทุกท่านดูนะ ว่าเขาซึมหายไปยังไงนะคะ เขาเป็นกันแดดล่องหนนะ กันแดดล่องหน ทาไปแล้วหายไปเลยนะคะ หายไปไม่ใช่ว่าหายไปไหนนะคะ คือซึมเข้าไปในผิวเพื่อที่จะปกป้องจากแสงแดดนะคะ ไม่วอกไม่เหนียว เลิศมากอะนะคะ นี่เป็นกันแดดสูตรที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ SPF 50 บวกนะคะ PA 4 บวกนะคะ เลิศมากเลยนะคะ กันแดดตัวนี้แนะนำเลยนะคะ